อย่างนี้ก็เป็นคืนที่สามนะสงฆ์ได้สวด วันนี้สวดอภิธรรม นะทุกขมาติกา นะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อเฉลิมงามประมวลซึ่งได้จากลูกหลานไป ตั้งแต่คืนแรกสวดมาติกา อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปล คืนที่สองสวดปัจจยวิภังค์และก็ทัศนัย คืนที่สามอภิธรรม ทุกขมาติกานะคือว่าสามคืนก็สวดไม่ซ้ำบทนะ ส่วนพรุ่งนี้นะทางเจ้าภาพ ต้องแจ้งญาติมาร่วม นะงานให้มาเร็วนะ ช่วงเช้าก็เคลื่อนศพไปตั้งไว้หน้าเมรุเริ่มพิธีประมาณเที่ยงตรง นะเที่ยงตรงก็เริ่มพิธี นะเพราะว่าวัดเรานั้น เก็บกระดูกแล้วจึงจะได้สวดมนต์เย็นไม่ต้องบริหารเวลา นะเพราะว่าเอาเร็วเราก็ได้เก็บกระดูก 4-5 โมงเก็บกระดูกประมาณ 18 นาฬิกาสวดมนต์เย็นเสร็จประมาณ 1 ทุ่มหรือทุ่มกว่าก็เสร็จ ไม่ดึกจนเกินไปคือลงตัวสำหรับบ้านเรา แต่ก่อนนั้นก็โน่นแหละ3 บ่าย 3 บ่าย 4กว่าที่จะเก็บกระดูกก็มืดค่ำก็จะสวดมนต์อีก นะอาตมาก็ขยับมาหลายปีแล้วแหละนะ เพื่อความสะดวกนะบางคนไม่ได้อยู่จุดนี้ไม่รู้นะ คิดแบบเดิมๆนะ อาตมาเนี่ยอยู่ 20 ปีรู้ปัญหาพอสมควร ฉะนั้นอยู่ในวัดเนี่ยอาตมามีอำนาจอยู่แล้วที่จะบริหารจัดการ ให้มันดีขึ้นนะ เพราะว่าอยู่ในวัดเนี่ย เป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสที่ต้องบริหารจัดการ ส่วนไหนที่เป็นปัญหาก็ปรับปรุงแก้ไข นะไม่ต้องไปรอโยม นะบางอย่างเอาตามใจโยมแล้วเราลำบากนะมันไม่สะดวกกับทางวัดทาง คณะสงฆ์นะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องนะเอาพระเป็นหลักอยู่ในวัดต้องอย่างนั้นนะไม่ใช่ นุ่งไปฟังแต่ผู้นำชุมชนซึ่งไม่ได้อยู่จุดนี้นะ อาจจะไม่รู้ปัญหาเท่าอาตมาด้วยซ้ำไป ฉะนั้นผู้นำก็ต้องตามพระไม่ใช่ให้พระตามผู้นำนะ ฉะนั้นต้องดูให้ดีนะบางอย่าง จะเอาโลกนำทางธรรมนี่ นะโยมว่ายังไงนะบางอย่างมันไม่ได้ นะโยมยังหมกมุ่นอบายมุขต่างๆยังคิด นะแบบโยมๆอยู่ แต่พระนี่ผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติมาระดับหนึ่งนะบางรูปก็ไปไกลแล้ว ความคิดสติปัญญาท่านไปไกลแล้วแต่โยมก็ นะไม่เข้าใจตามไม่ทัน นั่นในหลายอย่างต้องยังไงก็ตามพระก่อนดีที่สุดนะ ถ้าไม่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้าดีก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะงานศพก็เหมือนกัน จริงๆเราก็อยากให้บ้านเราเปลี่ยนเหมือนกันนะ ถ้าเราทำแบบเดิมนะค่าใช้จ่ายก็ยัง นะก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่แต่ถ้าเรามีการบริหารจัดการใหม่มันโดยเฉพาะแม่ครัว เป็นไปได้หรือเปล่าว่าต่อไปเราเอาแบบ 4-5 คนนะ ตลอดงานอย่างนี้ไม่ต้องให้มาเยอะนะ การบริหารจัดการจะง่ายขึ้น ทานข้าวก็เป็นเวลาเป็นช่วง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็จะนะ ยกไปอีกระดับหนึ่งนะถ้าเรายังแบบเดิมก็เป็นแบบเดิมอย่างนี้นะ นั่นหลายๆคนก็ทวงมาเหมือนกันบอกว่ามัน อยู่ในวัดเนี่ยส่วนดีก็มีส่วนไม่ดีก็มีนะ ฉะนั้นอาตมาก็พยายาม ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วแต่เจ้าภาพนะ พอเจ้าภาพเป็นคนรับผิดชอบนะเรื่อง นะค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะมีความสะดวกสถานที่ให้ นะก็ถือว่าหลายๆอย่างเกือบลงตัวได้แหละนะความสะดวกสบายสถานที่ต่างๆไม่คับแคบเหมือนในบ้านนะญาติโยมก็สบายใจหลายๆคนมา เห็นว่าเรามีความร่มรื่น นะ เข้ามาก็เย็นเลยนะไม่ต้องมาอยู่แต่มาก็ยังรู้สึกว่ามันเย็นกว่าข้างนอกเยอะ นะฉะนั้นธรรมะในวันนี้จึง นะมีอยู่หลายหมวดหลายข้อนะ เรื่องของธรรมะตัวเดียวขยายไปตั้งเยอะแยะ ในแบบเป็นธรรมะธรรมดานี่แหละแต่เขาเรียกว่าอภิธรรมแต่มาใส่อภิธรรมมาไปเลย จะได้รู้แล้วรู้รอดนะมันจะได้ชัดตามหัวข้อที่ว่าอภิธรรมนั่นแหละ นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ นะไม่ใช่สวดแค่ตามแบบอย่างเดียวแล้วก็เอาแบบเป็นหลักเลยมาขยาย นะให้มันชัดขึ้นนะแต่ละอย่างก็ขยายได้หลายอย่างหลายประเภทหลาย ประการเหมือนกัน นี่ก็เรื่องของปัญญาเลยนะ แต่บางคนไม่ได้เรียนมาปฏิบัติมาก็เขาไม่เข้าใจ เขาก็จะเอาเพียงแค่ในตำราแค่นั้นที่ครูบาอาจารย์บอกไว้ไม่กล้าคิดไปไกลกว่านั้นต่างจากตำรา แต่ตรงกันข้ามกับผู้ที่ผ่านการศึกษามาได้ระดับหนึ่งหรือว่าศึกษามาพอสมควร ปฏิบัติมาพอสมควรก็จะมีความคิดต่างจากแต่ก่อน ต่างจากเดิม นะกว่าจะพัฒนาถึงจุดนี้ได้ต้องอาศัยเวลาเหมือนกัน อาศัยระยะเวลาในการเรียนรู้ในการศึกษาลองผิดลองถูกมานะฉะนั้นในแต่ละครั้งจะมาสวดบทเดียวกันจะไม่เหมือนกันจะไม่ค่อยเหมือนกัน จะมีขยายบางศัพท์บางตัวบางเรื่อง ให้ญาติโยมได้ฟังนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดนะ แม้แต่พระที่เรียนมาบางทีก็ยังไม่เข้าใจ อันนี้คือพยายามนะอย่างน้อยก็สวด อธิบายขยายนะความของธรรมะความหมายของธรรมะ ในการสวดนั้นมันเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะ เพราะว่าบางคนนึกว่าสวดพอเป็นพิธีเฉยๆแบบนั้นมันก็อานิสงส์มันน้อย แต่สวดแบบอาตมาสวดเองภายในการสวดแต่ละครั้งจะมี การขยาย หลักธรรม คือว่าสภาวธรรม ในแต่ละครั้งทุกๆครั้งที่สวดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นของอาตมาเป็นอย่างนี้และอาตมาไปสวดกับวัดอื่นจึงไม่เข้ากัน สภาวะธรรมมันจะตีกัน นะวันอื่นเราสวดแบบเดิมอาตมาสวดแบบขยายมันก็ไปด้วยกันยาก เพราะว่าเรื่องของความรู้นั่นเองนะ ฉะนั้น เวลาสวดสมมติอาตมาที่สวดร่วมเดียวมันสวดเช้าเย็นเลยให้พระสวดก่อนอาตมาก็สวดทีหลัง นะจะสวดเป็นการ ยกระดับความรู้ที่ได้เรียนมารู้เป็นการปลูกก็ได้ ปลูกความรู้ที่ได้เรียนมาบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็เป็นพระ ในระยะเวลา 40 ปีนะ ก็ถือว่าพอสมควรนะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของประสบการณ์ในการปฏิบัติ นะ กว่าจะได้ถึงจุดนี้ก็ต้องอาศัยนะความเพียรความพยายาม ความอดทนนะอย่างมากนะไม่ใช่ทำแบบนิดๆหน่อยๆฉะนั้นพอเรา พอมาผ่านแบบนั้นมาใช้มาทำนิดๆหน่อยๆมันจึงทำยาก ก็เป็นอุปนิสัยส่วนตัวว่าทำอะไรทำให้จริงจังทำให้เต็มที่ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันจะได้ผลมากผลน้อยแต่มาไม่ได้คิดจุดนั้น ขอให้ได้ทำก่อนได้ทำหน้าที่ของตัวเอง นะว่าอย่างน้อยแต่มาก็ทำได้เต็มที่แล้ว ส่วนญาติโยมจะเข้าใจไม่เข้าใจรับได้ขนาดไหนแล้วแต่อันนั้นแล้วแต่บุคคลไป นะทางฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะงานศพก็เหมือนกัน แต่ละเจ้าภาพจะกำลังไม่เท่ากันก็ทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละ ตามกำลังที่เราพอทำได้ นะ ถ้าไปเปรียบเทียบกันหลายๆที่หลายๆแห่งของเราก็ถือว่าประหยัดพอสมควรแต่ถ้าไปเปรียบเทียบในกรุงเทพอีกเราก็ก้มด้วยกว่ากรุงเทพอีกนะฉะนั้นเราต้องดูหลายๆที่ นะบางอย่างเราอาจจะดีกว่าที่อื่นบางอย่างที่อาจจะดีกว่าเราฉะนั้นเราไปดูส่วนไหนที่มันดีเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไข มายกระดับนะการ นะทำจัดงานของเราให้มันเรียบง่ายขึ้น ให้มันเข้ากับสภาพปัจจุบันเราจะเอาอดีตมาตัดสินไม่ได้ เราจะต้องดูปัจจุบันโลกมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เราจะเอาครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆเป็นหลักบางทีไม่ได้ เอาความที่มันเปลี่ยนแปลงปัจจุบันนี่แหละเหตุการณ์ปัจจุบันนี่แหละเป็นที่ตั้ง นะเพราะว่าหลายๆอย่างคนไหนคิดได้ก่อนไปก่อนมันอาจจะมาทำอย่างนี้เลย ตรงผลก็ไม่คิดอย่างนี้แต่มาคิดได้มันก็ทำไปก่อนสวดไปก่อน ฉะนั้นเราไปรอไม่ได้ บางอย่างเลยไปรอคนอื่นมันเสียเวลา ฉะนั้นบางอย่างเราก็เอาตัวเองก่อนอย่างที่จะมาสวดปาธรรมนี่เลย นะ บางคนไม่รู้ว่าจะต้องเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ เขาไม่ได้ดูว่าพื้นฐานของอาตมามาแบบไหนเรียนมาแบบไหนปฏิบัติมาอย่างไร แล้วจะให้ทำตามวัดนั้นวัดนี้มันก็ไม่ใช่ อุปนิสัยหรือว่าวิธีที่อาตมาจะทำอย่างนั้น เพราะว่าพระแต่ละรูปท่านก็มีปฏิปทาต่างกันนะ วัดเราก็เหมือนกัน นะผ่านการเปลี่ยนแปลงผ่านการยกระดับ มาไกลพอสมควรเปรียบเทียบกับรายรับรายจ่ายตอนนี้สรุปแล้ว วัดหลายๆวัด บางที่เจ้าวัดไป บางรูปก็ยังทำไม่เป็นนี้สรุปก็ยังไม่เป็น นี่ก็เรื่องของรายรับรายจ่ายของวัด ประจำปีงบประมาณ2568 ตุลาถึงกันยายนนะ ฉะนั้นเห็นความแตกต่างเลยนะว่าไม่เหมือนกัน พยายามดูแต่ละวัดเขาทำงานยังไง นะแต่ของเรามันทำมาหลายปีแล้วจึงง่ายโยมไม่ต้องลำบาก นะถ้าพระทำได้โยมสบายเลยนะ โยมไม่ต้องเป็นคือวัดจะไม่เป็นภาระกับญาติโยมจนเกินไป เพราะว่าวัดยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ในบางอย่างบางเรื่อง แต่ก่อนเนี่ยแต่ละเรื่องโยมให้โยมรับทั้งหมดเป็นภาระกับโยมอย่างมาก แต่พอ เจ้าวาดได้ผ่านการศึกษาผ่านการปฏิบัติมาความเข้มแข็งทางความคิด ความเข้มแข็งทางความรู้ จะต่างกันเจ้าวาดแต่ละรูปจะไม่เหมือนกัน ความถนัดนะความเชี่ยวชาญ นะมันมีความต่างกันดังนั้นยุคคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะ เราจะมาอยู่แบบธรรมดาอยู่ไม่ได้ทำงานยากมาก นะฉะนั้นก็ต้องมีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนไหนคิดได้ก่อนทำได้ก่อนไปก่อน คนไหนมัวแต่ติดของเก่าอยู่ก็ติดอยู่อย่างนั้นเลยนะ บางทีก็ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นกรรมของคนนั้นไป นะมันจะไปด้วยกันทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าระดับที่ปัญญามันไม่เท่ากัน ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะได้เห็นเลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันตอนอาตมามาอยู่ใหม่ๆอาตมาคิดว่าโอ้เราปฏิบัติมาขนาดนี้เห็นเด็กเห็นผลขนาดนี้เลย อยากให้ญาติโยมไม่รู้ได้เห็นมันอย่างเราที่รู้เราเห็นเรามีเราเป็นเลย แต่สุดท้ายไปไม่ได้กำลังลงไปไม่ถึง ก็ต้องปรับความคิดมาใหม่ นะเอาแบบพื้นฐานก็พอแล้ว พอญาติโยมนั่งเป็นบ้างนะว่าเองได้บ้าง นะส่วนทำทานโยมทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้เป็นในจุดนั้น นะอันนี้คือว่าเราพยายามที่จะยกระดับไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าจะให้ทำตามคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แบบนั้นก็เป็นผู้ตามเขาตลอดเวลาเราต้องคิดตามคนอื่นให้ได้ สิ่งเดียวกันงานก็เหมือนกันเราก็ต้องมีจุดเด่นของเรา เป็นเอกลักษณ์ของเรา นะดังนั้นคนที่เขาเรียนมาจึงบางอย่างเขาจะไม่ตามคนอื่น ถ้าเขามีความคิดเป็นของตัวเองมีความรู้เป็นของตัวเองก็ต้องใช้ความรู้ที่ได้เรียนมานั่นแหละได้ปฏิบัติมานั่นแหละที่ ชัดแล้วว่าสิ่งนี้มันถูกต้อง นะมันดีนะ มันเหมาะสมกับเรานะ คนอื่นมาทำตามอาจจะไม่เหมาะสมนะ ฉะนั้นบางอย่างมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นอุปนิสัย ส่วนตัวนะเฉพาะที่นะ ของเราก็เหมือนกันกว่าที่จะยกระดับได้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะหลายๆคนญาติโยมก็เห็นว่ามัน ห่างนะความรู้มันห่างกัน พอความรู้ห่างกันสติปัญญาไปต่างกันคุยกันไม่รู้เรื่อง นะ ฉะนั้นมันเสียเวลาบางอย่างมันเสียเวลา อาตมาจึงไม่ค่อยได้พูดอะไรมากถึงเวลาก็ทำ พาทำโยมก็ตามทันบ้างไม่ทำ ไม่ทันบ้างแต่มาก็ทำของอาตมาไป เพราะมันรอไม่ได้มันต้องทำงานแข่งกับเวลา บางอย่างเราไปตัดสินใจ ช้าไปมันก็เสียโอกาส อย่าลืมว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมันมีวินาทีทอง แค่แวบเดียวแค่นั้นเราประมาทไปหนึ่งเสียโอกาส เพราะว่าบางอย่างมันเกิดมาขึ้นปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ได้กำหนดไม่ได้พิจารณาเนี่ย มันหายไปเร็วมาก ฉะนั้น พระปฏิบัติท่านจึงชอบอยู่รูปเดียวตามป่าตามเขาตามถ้ำในที่เงียบสงบจะมองเห็นความคิดของตัวเราเอง มองเห็นตัวเราเองชัดมองเห็นความคิดของตัวเราเอง ถ้าเราอยู่ด้วยกันจำนวนมากอย่างนี้มองเห็นยากเพราะว่าเราจะคุยกัน นะเราจะถามนั้นถามนี้ นะแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเมื่อไหร่จะเห็นความต่างเห็นตัวเองชัดเจน เราดีเราไม่ดีมันมองเห็น นี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่าง ดังนั้นคนเราถ้ายังไม่ผ่านตรงนั้นมาจึงไม่มีความต่างจากคนทั่วไป ถ้าผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติมาเนี่ย มันจะมีความแตกต่างพอมีความแตกต่างความคิดก็จะไม่เหมือนเดิม คนเดิมนั่นแหละ แต่ก่อนมันคิดแบบคนทั่วไปคิดแบบชาวบ้าน พอผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติมันจะไปอีกระดับหนึ่งไปอีกหลาย ระดับหลายชั้นนะ เพราะว่าความรู้มันมีอยู่หลายชั้นความไม่รู้ก็มีอยู่หลายชั้น ฉะนั้นเราก็พยายามพัฒนาตัวเราเองให้เน้นตัวเราเองถ้าปฏิบัติจะไม่ค่อยเน้นคนอื่นเท่าไหร่ นะบางครั้งก็คิดเหมือนกัน มาอยู่จุดนี้เราโง่หรือเราฉลาด นะแทนที่เราจะมีเวลามาดูจิตใจของตัวเราเองเราไปเสียเวลากับคนอื่น นะ เนี่ยระหว่างปฏิบัติกับทางโลกมันคนละด้านเลยไปคนละเรื่องเลย นะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องทำใจเมื่อเราอยู่สภาพแบบนี้ เราจะไปใช้ชีวิตแบบในป่าไม่ได้ในป่าคือรูปเดียวไม่สนใจใครใครจะเป็นใครจะตายไม่ได้สนใจกับโลกเราต้องเอาตัวเราเองเป็นหลัก นะมันต้องเอาขนาดนั้นนะดังนั้นมันไปไม่ได้ ไปห่วงญาติพี่น้องไปห่วงคนนั้นคนนี้ห่วงหน้าห่วงหลังไปไม่ได้ เพราะมันต้องวางต้องปล่อย ต้องปลด เหมือนชีวิตของคนเรานั่นแหละ ถ้าคนที่เขาได้ เรียนรู้ได้ปฏิบัติมาเขาเข้าใจว่าชีวิตของเรามันไม่แน่นะ พอถึงเวลาก็ จะต้องตายจากโลกนี้จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไม่สบาย ฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อม เวลาสิ่งนั้นเกิดขึ้นก็จะได้ไม่เสียใจจนเกินไปจะไม่ทุกข์จนเกินไป นี่คือเป็นความแตกต่าง ถ้าคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้นี่คิดว่าเราไม่ตายง่าย นะยังแข็งแรงอยู่พอถึงเวลาปุ๊บปั๊บมานะเตรียมตัวไม่ทันเตรียมไม่ได้เตรียมใจไว้ ความทุกข์ก็จะเกิดนะ ความเสียใจความเศร้าโศกเสียใจต่างๆนะมันจะตามมาเยอะเลยนะ ฉะนั้นมางานศพเราจะได้มาปลงนะมาทำความเข้าใจเรื่องของชีวิตนี่แหละนะ ชีวิตคือการเป็นอยู่นะการดำเนินชีวิตนะคนที่นะ มีชีวิตเป็นยังไงนะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดปลายทางของเราเป็นอย่างไร นะเราจะวางแผนยังไง ในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละปี ชีวิตของเราจะได้ไม่ เสียประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ส่วนรวมนะ ประโยชน์สูงสุดประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์อนาคต มันมีตั้งหลายอย่างที่เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองหน้าที่ของพ่อแม่ หน้าที่ของลูกหน้าที่ของญาติ นะแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่พระก็มีหน้าที่ของตัวเอง นะก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพยายามยกระดับพัฒนา เปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงมันก็ยังเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมรู้แบบเดิม แต่คนที่เขากล้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะมีความแตกต่าง เอ๊ะเราเคยทำอย่างนี้เนี่ยทำอย่างอื่นได้หรือเปล่าสิ่งเดียวกันนั่นแหละ เราเคยพูดแต่อย่างนี้พูดอย่างอื่นได้หรือเปล่า เราเคยคิดแต่อย่างนี้คิดอย่างอื่นได้หรือไม่นะมันต้องต่าง ฉะนั้นหลายๆอย่างต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงมันไม่มีความแตกต่างก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละบางทียิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้ทำเหตุของความเจริญไว้ นะฉะนั้นบางอย่างชีวิตของคนเราจะเจริญหรือเสื่อมที่ตัวเรา เราจะทำให้เสื่อมก็ได้ทำให้เจริญก็ได้ นะอยู่ที่ตัวเราส่วนคนรอบข้างเขาก็จะสะท้อนมาดีบ้างไม่ดีบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างผิดบ้างถูกบ้าง นี่คือความเป็นจริง นะของชีวิตของคนเราต้องเจอพระก็เจอโยมก็เจอ เพียงแต่ถ้าเราผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติมาระดับหนึ่งเราจะมีหลักของเราเองเราจะมีวิชาความรู้ที่เราเรียนมาปฏิบัติมานั่นแหละมันจะเป็นหลักให้เรายึดให้เราปฏิบัติ บางคนที่ไม่ได้เรียนมากับเราไม่ได้รู้กับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจ เราจะไปโทษเขาทำไมเพราะเขาไม่รู้เขาคิดว่าเขารู้นะ แต่รู้คนละอย่างรู้คนละด้านรู้แบบชาวบ้านก็รู้แบบคนทั่วไปรู้แบบพระนะ แม้แต่พระเหมือนกันพระเรียนก็รู้อีกมุมหนึ่งปฏิบัติก็รู้อีกมุมหนึ่ง นะมันมีหลายด้านนะ ถ้าเราได้เรียนด้วยได้ปฏิบัติด้วยเราจะมองว่าพระเรียนมีความคิดอย่างนี้ นะมีความเข้าใจลักษณะอย่างนี้พระปฏิบัติก็จะรู้อย่างนี้มีความเข้าใจอย่างนี้มันจะรู้เลย เพราะว่าเราเป็นทั้งพระเรียนเป็นพระปฏิบัติด้วย พอมาบริหารวัดเห็นไปมุมหนึ่งเองนะ ต้องแก้ปัญหาต้อง นะบริหารจัดการ ถ้าเราไม่มีระเบียบก็วุ่นวายนะ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างสอนให้เราได้รู้ทั้งนั้นเลย นะความรู้ไม่มีในตำราอย่างเดียวเราดำเนินชีวิตเราทำนาก็ได้ความรู้จากการทำนานั่นแหละถึงปัญหา นะน้ำมาเยอะนะ ตัวนี้มันเป็นความเสี่ยงทำนามีความเสี่ยงสูงมาก นะค่าใช้จ่ายต่างๆนะพอทำได้แล้วราคากำหนดไม่ได้กำหนดเองไม่ได้อีกตั้งเองไม่ได้อีกเสียเปรียบอีก ฉะนั้นหลายๆอย่างเราดูว่าโอ้มันมีหลายๆอย่าง ที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องแก้นะ บางอย่างเราอาศัยคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแก้ด้วยตัวเราของเราเอง นะส่วนไหนก็ประหยัดได้ก็ประหยัดนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเลยนะมันโยมทำนานั่นแหละ ทำมา10-20 ปีก็ต้องเรียนรู้ใหม่เหมือนเดิมเพราะมันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ใหม่ มีปัญหาอุปสรรค ตลอด นะถ้าคนไม่ทนจริงๆเนี่ยจะมาว่าทำยากมาก นะ ทั้งที่ปัจจุบันมันมีรถช่วยแต่ก่อนใช้ควายนะ นี่คือพัฒนาการต่างๆการทำนาก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง นะถ้าคนคิดว่าของเก่านี้ทำไมไม่ใช้ควายไถมันอย่างแต่ก่อนทำไมดำมันอย่างแต่ก่อน ก็เพราะคนเราฉลาดขึ้น นะประดิษฐ์รถขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องไปใช้ควายเหมือนเดิมไม่ต้องไปเสียเวลาแบบนั้น ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เมื่อวานแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นะแต่ว่าต้นทุนมันสูงทีนี้เราจะทำยังไง อันนี้ก็เรื่องของการบริหารจัดการ ฉะนั้นเราจะไปทำแบบนะตามพ่อแม่อย่างเดียวบางทีไปไม่รอด นะเราต้องกล้าที่จะ พัฒนาต่อยอดมาแปรรูปเนี่ยถ้าเราไปขายในตลาดได้ราคาเรามีวิธีการที่จะแปรรูปให้เป็นอย่างอื่นได้หรือไม่ที่จะทำให้ มูลค่ามันเพิ่มมูลค่าสูงขึ้น ก็ต้องมาต่อยอดอีกนะไม่ใช่เอาแค่คิดทำได้แค่นั้นมันไม่พอความรู้เรามันไม่พอต้องเรียนต่อยอดความรู้ของเราที่จะทำให้การพัฒนาหรือว่าการยกระดับนะฐานะของเรามันดีขึ้นนะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเราต้องอาศัยความรู้ทางพระก็เหมือนกัน ระหว่างพระที่เขาเรียนมากับปฏิบัติมานี่กับหลวงพ่อหลวงตาที่เรียนอยู่บ้านนอกธรรมดามันต่างกันความคิดต่างกัน เคยอยู่วัดหลวงวัดใหญ่เขาจะรู้การบริหารของวัดใหญ่ ในเมืองเขาบริหารยังไง เห็นเคยเห็นไม่เคยบริหารแต่เคยเห็นเคยผ่านแล้วเคยไปอยู่ นะฉะนั้นคนที่เคยเห็นในสิ่งที่ต่างจาก บ้านนอกนี่มันเห็นความแตกต่างบ้านนอกเป็นอย่างนี้นะวิถีชีวิตเป็นอย่างนี้ นะในเมืองเป็นอย่างนั้นมันมีความต่างกันของวิถีชีวิตต่างกัน พอไปอยู่ป่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอีกนะ แนววัดป่าก็ไปแนวหนึ่งอีกนะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ทั้งในตำราแล้วก็นอกตำราในแบบนอกแบบ อดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไง ล้วนที่ต้อง ใช้เวลาในการเรียนรู้ประสบการณ์นั่นแหละนะ การจัดงานศพก็เหมือนกันเห็นมาเยอะ อย่างอาตมาอยู่นี่ก็เห็นมาเยอะนะ ก็พยายาม ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆเปลี่ยนแปลง นะ ก็ดีใจกับเจ้าภาพที่เอามาตั้งไว้วัดนะอาตมาไม่ต้องไปบอกเจ้าภาพเอามาเองนี่คือเจ้าภาพที่เขาเข้าใจ เขาเห็นว่าตั้งในบ้านมันเป็นยังไงตั้งในวัดเป็นยังไงบางคนเขาไม่ต้องบอกเขาก็มาได้เขารู้แต่บางคนเนี่ยก็ยังคิดว่าพ่อแม่ของตัวเองตายจะมาไว้วัดอย่างนี้เนี่ยทำใจไม่ได้ นะบางทีก็เจอพระเจ้าคนแก่ นะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะ ก็ไปอย่างนั้นนะปัญหาตามมาก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะ ฉะนั้นอยู่ที่สติปัญญาให้เราดูว่าถ้าเรามีปัญญาแล้วมันจะแยกได้โอ้อันนี้มันดีกว่านะอันนั้นมัน นะ ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมองเห็นนะแต่ถ้าคนไม่มีปัญญามองไม่เห็นมองไม่ออก ที่จะทำตามครูบาอาจารย์พ่อแม่เคยทำมาอย่างไรอย่างนั้น เพราะว่าเขารู้ได้แค่นั้นเข้าใจได้แค่นั้นไปโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะคนเรามันมีความจำกัด นะฉะนั้นในหลายอย่างก็ต้องอาศัยคุยกันนั่นแหละ นะพยายามเปรียบเทียบว่าในวัดเป็นยังไง สะดวกขนาดไหนนะไม่ต้องแห่ ไม่ต้องไปจูงศพเข้ามานะขั้นตอนต่างๆมันอยู่จุดเดียว มันเลยกลายเป็นง่ายเลย นะ ฉะนั้นแม้แต่ระบบราชการเราคงเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ย หลายๆที่มันกระจายกันอยู่นะพอเขาไปทำเป็นศูนย์ราชการที่เดียวมันง่ายเลยไปจุดเดียวเนี่ยมีอยู่หลายหลายหน่วยงาน นะ ฉะนั้นการบริหารจัดการมันง่ายขึ้น นี่คือความแตกต่างจากแต่ก่อน ทางวัดก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะ บางอย่างนะให้มันดีขึ้นนั่นแหละแต่บางอย่างมันทำได้ยาก มันไม่ใช่เรื่องของวัดอย่างเดียวเรื่องชาวบ้านด้วย นะถ้าเราเข้าใจมันไม่ยากถ้าไม่เข้าใจ มันก็ต้องใช้เวลาแต่มาก็ ทำใจได้นะบางอย่างอันนั้นได้ก็เอาอันนี้ไม่ได้แต่มาก็ปล่อย มีแค่นั้นเราจะไปเอาอะไรในชาวบ้านแต่มา พยายามที่จะวางถ้าไม่วางแต่มาก็จะเสียเวลา เพราะงานแต่มาก็มีงานคณะสงฆ์ก็มี งานสอนพระในวัด งานปฏิบัติก็มีงานก่อสร้าง นะก็มีเป็นบางครั้งบางช่วง นี่คือสิ่งที่เป็นภาระที่จะต้องบริหารจัดการ นั้นญาติโยมบางครั้งคิดว่าพระคงจะสบายมั้ง โอ้ถ้าสบายวัดเราจะมีเป็นร้อยรูปแล้วมั้งนะ หาคนบวชยากนะเราอยากให้โยมได้มา ดูทางวัดบ้างคนเกิดน้อยนะ คนไหนที่ไม่มีอะไรมาบวชเพื่อจะได้มาพัฒนานะแต่วัดเราเข้มหลายๆอย่าง ถ้าเราไม่เข้มมันก็จะ นะไปไม่ได้ไกลมันก็คงจะอยู่แบบเดิมนั่นแหละฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนแปลงกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าพัฒนา เราก็จะไปไกลกว่าเดิมนะสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณพ่อเฉลิมงามประมวล ตลอดถึงเหล่าเทวารักษ์สัตว์ทั้งหลายวิญญาณมนุษย์พระบุรุษทั้งหลายพระพุทธทั้งหลาย พระยักษ์ทั้งหลาย ได้มาอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ